สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราเกริ่นกันไปแล้วครับว่า 8 กรกฎาคมนี้ FIFA Online 4 ไม่ได้มีแค่การอัปเดต gameplay เท่านั้น เพราะหนึ่งในโหมดการเล่นที่ทุกคนชื่นชอบ และให้ความสนใจกันมากที่สุดอย่าง Volta Live ก็มีการปรับ มีการอัปเดตครั้งใหญ่เหมือนกัน คือจะบอกว่าเป็นการยกเครื่องเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกันว่า patch ใหม่นี้ Volta Live มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนกัน เอาหลักๆเลยคือโฉมหน้าของโหมดครับ หรือทางการหน่อยก็คือ interface นี่แหละเปลี่ยนไป มีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาเยอะเลยครับ เดี๋ยวไล่เลียงดูกันไปทีละหน้าเลยแล้วกัน ที่หน้าแรกครับเดิมทีจะมีให้เลือกเล่นแค่ในโหมดกระชับมิตรหรือ Friendly Mode เท่านั้น แต่ตอนนี้เปลี่ยนโหมดเริ่มต้นเป็น Ranking แล้ว แน่นอนว่าพอพูดถึง Ranking ครับมันย่อมเป็นอะไรที่ทุกคนรอคอย และเรียกร้องกันเข้ามามาก เพราะขึ้นชื่อว่าการแข่งขันครับเราก็อยากจะเข้าร่วมกับเกมที่มันมีอะไรมาเดิมพัน มีความตึงมีความเข้มข้นมากขึ้น หน้านี้หลักๆเลยครับก็คือมีให้ชวนเพื่อนเข้ามาร่วมลุย rank ด้วยกันได้ มีโชว์คะแนน ranking ว่ามีกี่แต้ม จะเลื่อนชั้นจะ stay หรือจะตกชั้นเนี่ยต้องใช้กี่คะแนน แถมยังมีสถิติการเล่นภาพรวมให้ดู รวมไปถึงอันดับ ranking ของโหมดนี้ให้เช็คกันดูด้วยนะครับว่าใครคือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของ Volta Live Ranking หน้าถัดมาครับจะเป็นหน้าจัดการนักเตะ อันนี้ดีมากเลยนะครับ คือของเดิมเนี่ยจะค่อนข้าง fix ค่อนข้างตายตัวเลยครับว่าต้องเป็นนักเตะที่มีค่าพลังเยอะสุดในแต่ละตำแหน่งเท่านั้น แต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้อิสระเลยครับว่าจะเอาใคร เอานักเตะคนไหนเข้ามาเล่นใน Volta Live ได้บ้าง โอ้โห อันเนี้ยสะดวกมากๆเลยนะครับ หน้าที่3ครับเป็นหน้าทักษะ หรือเป็นหน้าที่เอาไว้สำหรับตั้งค่าปุ่มลัดในการเล่น skill ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ แต่จะมีเพิ่มเติมตรงวิดีโอของแต่ละท่าให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วด้วยทำให้เราตัดสินใจเลือกท่าที่จะเอามาใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ หน้าที่ 4 ครับเป็นหน้า banner หลายคนงงครับว่าตรงนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรจำได้ไหมครับเวลาเรากดเริ่มเกม พอเลือกตัวเสร็จเนี่ยมันจะมีหน้าที่โชว์สถิติ และนักเตะที่เราเลือกมาคร่าวๆ ซึ่งมันก็จะมี background สวยๆอยู่ด้านหลัง ในหน้านี้ครับมีไว้ให้เรา custom หรือเลือกตรงนี้แหละครับ ช่วงแรกอาจจะมีให้เลือกแค่แบบ 2 แบบ แต่ในอนาคตครับแน่นอนว่าคงมีแบบแปลกๆ เท่ๆ มาให้เลือกใช้กันอีกเพียบ ส่วนหน้าสุดท้ายครับอันนี้เป็นแถบที่โชว์ของรางวัลในแต่ละ ranking ซึ่งก็จะคล้ายกับ 1122 Ranking เลยแหละ แม่ไม่รู้ว่าใครสังเกตเห็นกันไหมครับ ในโหมด Ranking ของ Volta Live เนี่ยจะใช้เป็นสนามใหม่ด้วยนะครับ ที่ดูเหมือนแข่งขันกันในตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โห ได้บรรยากาศสนุกไปอีกแบบนึงเลยสำหรับการอัปเดตโหมด Volta Live ใหม่ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ แต่จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยรอติดตามกันได้ในคลิปถัดไปได้เลย และย้ำกันอีกทีครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ มาพร้อมกัน 8 กรกฎาคมนี้ที่ FIFA Online 4 แน่นอนครับ